สรณัง กัจฉา
สันตา พระราชา พระชาติกา เตเส ธัมมัง อนุกา วิมังปะ
โกนุหาโสกิมานันโท นิจจังปจริเต สติอันทการเรนะ โอนัตถาปทีปัง นคเวสถะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอเจริญพรคุณโยม ก็ยังแม่ประนอมก็คงยังจำอาตมาได้นะ ก็ส่วนมากก็คุ้นเคยกันอยู่ ขออนุโมทนากับโยมนะที่ได้สนับสนุนให้ มีโอกาส ได้มานุ่งห่มผ้ากาสาวพัสอีกครั้ง วันนี้อาตมาก็จะนำ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสกับ เพื่อนนางวิสาขา500 คน ซึ่งแปลเป็นภาษาไทย คาถาเมื่อกี้ซึ่งแปลว่า เมื่อโลกสันนิวาส อันไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจ พวกเธอยังจะร่าเริงบันเทิงอะไรกันหนอ เธอทั้งหลายอันความมืดปกคลุมแล้ว ทำไมถึงไม่แสวงหาแสงประทีปเล่า เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ได้ปรารภ สหายของนางวิสาขา ครั้งหนึ่งที่พระเชตวัน เพื่อนของนางวิสาขาได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหรือว่าไปฟังธรรม ก็เพื่อที่ต้องการหาเลสอุบายที่จะออกจากบ้าน เพื่อที่จะไปดื่มเหล้าเองไปดื่มเหล้ากัน ลำพังจะออกไปเฉยๆก็ออกไปไม่ได้สามีก็ไม่อนุญาต ก็เลยไปชวนนางวิสาขา ว่าอยากจะไปฟังธรรมไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ตอนไปชวนแรกๆนางวิสาขาก็ปฏิเสธอยู่ เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ พาไปเที่ยวชมสวนชม โน่นชมนี่แล้วก็ไปดื่มเหล้าเมากัน ก็เป็น ทำให้นางวิสาขากล่าวตำหนิว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะ เดี๋ยวพวกเดรัจฉีเห็นเข้าก็จะกล่าวตำหนิติเตียนได้อะไรประมาณนั้น แล้วก็ ถึงจะดื่มในครั้งนั้นก็ใช่ว่าจะพ้น ความผิดไปได้นะโยมกลับมาบ้านโดนสามีสอบถามไล่เรียงว่า เป็นอะไร ก็ลวงสามีว่าไม่สบายเป็นไข้ว่างั้น จริงๆแล้วคนเป็นไข้กับคนเมาเหล้าเนี่ยอาการเหมือนกันไหมโยม อาตมาก็งงนะเอ๊ะคนเมาเหล้ากับคนเป็นไข้มันเหมือนกันตรงไหน หลอกสามีไม่ได้ สามีจับได้สามีก็ตบตีเอา พอนานล่วงการผ่านวันนานไปก็เกิดอาการอยากดื่มเหล้าอีก ก็หาเล่ห์อุบายที่จะออกนอกบ้านอีก ก็ไปชวนนางวิสาขาอีก นางวิสาขาก็ปฏิเสธ ก็เลยบอกว่าวันนี้อยากจะไปฟังธรรมไปเฝ้าพระพุทธเจ้า อย่างนั้น นางวิสาขาก็เลยใจอ่อนพาไป พอไปนั่งฟังธรรม ตัวเองก็นั่งก่อนที่จะไปถึงวัดก็ดื่มเหล้าไปด้วย เดินไปด้วยกลึบไปด้วยอะไรประมาณนั้น พอไปนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ก็เกิดอาการมึนเมา อยากจะร้องรำทำเพลงอยากจะออกมาเต้นอะไรประมาณนั้น และอาการของคนเมาเหล้า อาตมาก็ไม่เคยเมาเหล้าเลย ในนี้มีใครเคยเมาเหล้าบ้างไหมพระนอมเคยไหม เอาเคยใช่ไหม อาตมาไม่เคยกินเหล้าจริงๆ เต็มที่เลยใช่ไหม ก็บอกว่าสุราเนี่ยมีรสหวานแหลมป่านน้ำผึ้ง เมื่อดื่มเข้าไปแล้วทำให้ใจฮึกเหิม ทำให้พูดมาก เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เคยดื่มจริงๆโยมเคยเอา40ดีกรีแตะที่ปลายลิ้นเหมือนกัน อยากจะรู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงทำไมคนเขาชอบกินกันจัง พอแตะก็ไปแล้วรู้สึกรสชาติไม่ถูกกิเลส กิเลสไม่ชอบใจ ก็เลยไม่ หลังจากนั้นก็ไม่ยุ่งกับ เหล้าอีกเลย ฉะนั้นเมื่อนางเพื่อนของนางวิสาขาเกิดอาการอย่างนั้นต่อหน้าพระพุทธเจ้ามันก็เป็นการไม่สมควรใช่ไหม เป็นอุบาสิกาจะมานั่งเมาเหล้าต่อหน้าพระพุทธเจ้างั้นก็ดูไม่เหมาะสม พระพุทธเจ้าท่านก็เลยแสดงอิทธิฤทธิ์ทำให้แถวๆนั้นมืดมนอนธการ แล้วก็เลยกล่าวธรรมะตรงนี้ขึ้นมาที่บอกว่า เมื่อโลกสันนิวาสอันไฟคือกิเลสลุกโพลงอยู่เป็นนิจ พวกเธอยังจะหัวเราะร่าเริงบันเทิงอะไรกันหนอ พวกเธอถูกความมืดปกคลุมแล้ว ทำไม จึงไม่แสวงหาแสงประทีปเล่า นี่เป็นคำพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าตรัสเพียงแค่นี้เดียว บรรลุโสดาบันกันเลยนะ ความที่สติปัญญาของเขาสั่งสมมาดีแล้ว อย่างเราเป็นไงโยมฟังแล้วรู้สึกเป็นไงอะ อย่างอาตมาเนี่ยรู้สึกว่ากิเลสไม่สะเทือนเลยนะ <laughs> ไม่สะเทือนและแถมจะไม่รู้เรื่องเลยเอ๊ะโลกสันนิวาสมันคืออะไร อันไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจมันคืออะไร ไอ้ความมืดปกคลุมนั้นไอ้ความมืดนั้นคืออะไร ไอ้แสงประทีปนั้นก็คือแสงอะไร โยมเข้าใจไหมเขาคงอาจจะคิดว่าโยมอาตมาก็คงจะไม่ต่างกัน ก็คงไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ไหมโยม ซึ่งก็บ่งบอกว่าการสั่งสมของเรานั้น ยังไม่ใช่บุคคลประเภทที่หนึ่ง บุคคลเรามีสี่ประเภทใช่ไหมเหมือนดอกบัวที่พ้นน้ำแล้ว พอเจอแสงพระอาทิตย์สาดส่องโดนแสงพระอาทิตย์ก็บานขึ้นทันที เหมือนบุคคลคนที่หนึ่งพอได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ธรรมตรงนั้นเลย ถ้าเป็นบุคคลที่สองก็ต้องฟัง ฟังแล้วให้พระพุทธเจ้าอธิบายเพิ่มขึ้น อีกหน่อยขยายเนื้อความขึ้นมาอีกหน่อย บางคนก็บรรลุตรงนั้น บางคนต้องฟังแล้วฟังอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกต้องมีกัลยาณมิตรคอยแนะนำถึงจะมีโอกาสรู้ธรรมนั้นได้ ในบุคคลที่สาม บุคคลที่สี่นี้ก็ฟังแล้วฟังอีก กัลยาณมิตรชี้แล้วชี้อีกก็ไม่บรรลุอย่าง ไม่รู้ว่าในบุคคลประเภทสี่นั้นสี่ประเภทนั้น เราจะเป็นบุคคลที่สามหรือว่าที่สี่ ถ้าเราเป็นบุคคลที่สี่ก็ไม่ต้องน้อยใจ ถือว่าเป็นการสั่งสมบารมีสั่งสมวาสนากัน ไม่ชาติใดชาติหนึ่ง เราต้องบรรลุธรรมแน่นอน เพราะท่านบอกไปแล้วว่าคนที่ได้ยินได้ฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะไม่บรรลุธรรมนั้นไม่มี ดีใจตรงนี้ไว้เลยโยม เพราะที่อาตมายกมานี่เป็นคำของพระพุทธเจ้า วันนี้เราก็มาทำความเข้าใจว่า โลกสันนิวาสที่พระพุทธเจ้ากล่าวหมายถึงอะไร โลกมีอยู่สามอย่าง มีอะไรบ้างท่านบอกว่าโอกาสโลก โลกคือพื้นแผ่นดิน หรือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทั้งหลาย นี่โลกที่หนึ่ง โลกที่สองคือสัตว์โลก สัตว์โลกก็คือพวกเราเนี่ย สัตว์โลก อย่างที่สามสังขารโลก สังขารโลกก็คือรวมโลกหนึ่งโลกสองนะเป็นสังขาร ทำไมจึงชื่อว่าโอกาสโลกท่านบอกว่า คือเห็นโดยการเห็นโดยอาการวิจิตร เพราะโอกาสโลกเนี่ยมีมาก มีมากมายไม่สามารถที่จะประมาณได้ เรียกว่าจักรวาล อนันตจักรวาล จักรวาลหนึ่งหนึ่ง ก็จะประกอบไปด้วย 4 ทวีป มีอุตรทวีปอปรโคยานทวีปชมพูทวีปอะไรพวกนี้เป็นต้นเดี๋ยวมี4ทวีปชมพูทวีปด้วยพวกเราอยู่ในชมพูทวีป แล้วในทวีปเหล่านี้ก็จะมีสวรรค์6ชั้นมีรูปภพ15ชั้น16ชั้นรูปภพ4ชั้น อันนี้ก็ยังมีลงจากพื้นดินลงไปเป็นนรกอีกตั้งแต่อเวจีมหานรกขึ้นมา นี่เรียกว่า1จักรวาล จักรวาลมีเยอะมากสัตว์โลกไม่ได้มีเพียงแค่เรา มีแบบไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็มีอยู่4อย่างใช่ไหม มีจักรวาลก็ไม่มีที่สิ้นสุด สัตว์โลกอย่างพวกเรานี้ก็มีไม่มีที่สิ้นสุด มีประมาณไม่ได้ แล้วก็อากาศความเวิ้งว้างต่างๆนี่ก็ ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ปัญญาของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธญาณ ไม่มีที่สิ้นสุดสี่อย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี่ก็กล่าวโดยย่อๆในเรื่องโลกเรื่องจักรวาลนี่ก็ละเอียดมากเลย อาตมาไปอ่านดูหลายวันเลย พิสดารวิจิตรมาก จนบางครั้งนึกอยากแม่เราอยากจะมีฌานมีอภิญญาบ้างจังเลยอะไรประมาณอยากจะไปเห็นว่ามันวิจิตรอะไรขนาดนั้นที่ท่านแสดงมา บางครั้งเราศึกษาไปอ่านไปอาจจะสงสัยเอ๊ะมันทำไมมันใหญ่โตอะไรป่านนั้น นี่เราก็ไม่สามารถที่จะไปเห็นได้เพราะว่า ไม่มีฌานไม่มีอภิญญาก็อาศัยฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นโลกสันนิวาสที่กล่าวถึงนี่หมายถึงโลกอะไร ท่านหมายถึงสัตว์โลกโยมในสามอย่างนั้นคือสัตว์โลก ถูกไฟ เผาอยู่เป็นนิจลุกโพลงอยู่เป็นนิจไฟนั่นคือไฟอะไร ทำไมเราถึงไม่รู้สึกร้อนเนี่ย ไฟคือความชรา คือความแก่ ไฟคือความเจ็บไข้ได้ป่วยเขาเรียกว่าพยาธิ ไฟคือมรณะคือความตาย พวกนี้เผาเราอยู่ เผาเราอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่รู้สึก ทำไมท่านอุปมาเหมือนไฟ ที่มาเผาเราเวลาเราโดนไฟเผาเรารู้สึกยังไง ตอนที่เรายังไม่เสียชีวิตเราก็รู้สึก ไม่สบายตัวใช่ไหมโยม รู้สึกร้อนเป็นทุกข์ ฉะนั้นท่านไอ้ความเป็นทุกข์ตรงนั้นแหละท่านอุปมาเหมือนไฟที่เผาเราอยู่ตลอดเวลา เผาอยู่ทุกขณะแต่เราไม่รู้สึก เพราะเรามีสิ่งที่ปิดบังไว้อยู่ อย่างความชราความท่านบอกว่าชราเป็นทุกข์เนี่ย ความชราเป็นทุกข์อย่างไร ต้องถามคนที่ ค่อนข้างจะมีอายุหน่อย ในนี้มีใครไม่รู้จักชราบ้างไหมโยม ป้านอมรู้จักใช่ไหม ความชราเป็นยังไงป้านอม มันมีความสุขมีความทุกข์อะไรยังไงบ้าง ต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ถ้าว่าความชรานี่เป็นทุกข์ทั้งทางกายและทางใจเนี่ย ทางกายจะลุกจะเหินจะเดินก็ไม่สะดวก ลูกหลานก็ไม่ชอบใจไม่เลื่อมใส ก่อนที่อาตมาจะมาบวชเนี่ยอาตมาเห็นภาพภาพหนึ่งที่สะเทือนใจมาก ก็เก็บภาพนั้นไว้ในโทรศัพท์เนี่ยมาไว้ดู ภาพผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ถูกลูกอุ้มไปทิ้งที่ใต้สะพาน แล้วก็ปูผ้าใบไว้ให้นอนในน้ำ คงจะมีเจตนาที่จะให้น้ำท่วมแม่ตาย นั่นนะความชราลูกหลานก็ไม่เลื่อมใส อย่าคิดว่ามีสมบัติเราจะไม่ชรานะโยม เพราะชราไม่นั่นความชราเนี่ย น่ากลัว นะ บางคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ก็คิดว่าจะสบายตอนแก่เฒ่าชราฝากปีผับฝากไข้ไว้กับลูก แต่พอเรายกสมบัติให้ลูกหมดไปนะก็มีข่าวคราวอยู่บ่อยๆเราก็จะได้ยิน พอยกสมบัติให้ลูกไปหมดเนี่ย พอสมบัติหมด ลูกก็ไม่เห็นคุณค่าของแม่แล้ว ก็เอาแม่ไปปล่อยทิ้ง อย่างนี้เราก็ได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆ อย่างป้านอมในโชคดีหน่อยนะ ได้มาอยู่วัด ถ้าบางคนไม่แน่โยมเขาลูกหลานเอาไปปล่อยทิ้งจริงๆอย่าคิดว่าจะโอกาสนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเรา นะ ฉะนั้นเราถือว่าเราเป็นผู้โชคดีที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นความชราจึงนำมาซึ่งทุกข์มากมายหลายอย่าง ทุกทางใจ รู้สึกเสียใจไหมโยมที่เกิดความเป็นคนชราเนี่ย บางคนก็บอกว่าฉันไม่เสียใจหรอกความเป็นชรา คุณรู้ไหมกว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยฉันต้องใช้เวลาไม่ใช่น้อย กว่าผมจะงอกกว่าหนังจะเหี่ยวย่นเนี่ย ไม่แน่พวกคุณอาจจะมาไม่ถึงฉันก็ได้ จริงไหมแม่นอม เกิดความภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นคนชรา จริงๆบางคนก็ ไปไม่ถึงจริงๆนะโยม บางคนก็ตายตั้งแต่อยู่ในท้องก็มีถูกแม่ทำแท้งก็มี ไม่มีโอกาสที่จะได้ชรากับเขา ฉะนั้นความชราท่านกล่าวว่าเป็นทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่น่าเลื่อนรม ความชรา จริงๆแล้วที่เราเห็นไอ้การที่ผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวย่น จริงๆไม่ใช่ตัวชรานะโยม ไม่ใช่ความชรา เป็นเพียงแค่ ผลของความชรา ตัวชราจริงๆเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ท่านอุปมาเหมือนลม เหมือนลมพัดใบไม้เนี่ย เรารู้ว่ามีลม แต่เราไม่สามารถเห็นลมได้ ใช่ไหมมีใครเห็นตัวลมบ้างไหมโยม ไม่มีเราบอกไม่ได้ว่าลมเนี่ยมีลักษณะรูปร่างหน้าตายังไงสีสันอะไรเราก็บอกไม่ได้ แต่เรารู้ว่ามีลมเพราะมันพัดใบไม้ให้เราเห็น นั่นเหมือนกันโยมไอ้ตัวชราจริงๆเราไม่เห็นหรอก จริงๆไอ้ความชราเนี่ยมันมาจากไหน มีใครรู้ไหมโยม ตั้งแต่เกิดมาเราก็กินข้าวดื่มนมดื่ม น้ำ อาบน้ำขัดสีฉวีวรรณมาตลอดดูแลเอาใจใส่อย่างดี แต่อย่างนั้นมันก็ยังชราอยู่ก็ยังแก่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าความชรามาจากไหน โยมตอบได้ไหม อาตมาได้ยินพระท่านพูด หลายรูปในโยมเรื่องนี้ เรื่องความชราเรื่องความแก่ความเจ็บความตาย ทวนความจำก็คิดว่าโยมคงฟังกันแล้วแหละ อาจจะลืมหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ความชรามาจากไหน จริงๆแล้วความชรามันก็มาพร้อมตั้งแต่ความเกิดนี่แหละโยม พอเกิดปุ๊บมันก็ชราเลย ทำไมถึงว่าอย่างนั้น พอเกิดปฏิสนธิปุ๊บหลังจากปฏิสนธิมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจากน้ำใสๆเป็นน้ำล้างเนื้อจากน้ำล้างเนื้อ ก็เป็นก้อนมาเป็นปัญจสาขามีปุ่ม5ปุ่มมีหัวมีแขน2มีขา2ก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนั่นแหละคือความชราแล้ว มันเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆความชราไม่ใช่ผมหงอกฟันหักที่เราเห็นนี่นะอันนี้มันความชราเป็นผลของความชราแล้ว มันเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆเลย ฉะนั้นความชรามันจึงมาพร้อมกับเราตั้งแต่เราเกิด เกิดปุ๊บก็ชราเลย เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆไม่คงอยู่กับที่ และความชรานำเราไปไหน ความชรามันนำเราไปหาความตาย ใกล้ต่อความตายใกล้ก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย วันคืนที่ผ่านไปผ่านไปอายุของเราก็กระชั้นชิดเข้าไปเรื่อยๆท่านอุปมาเหมือนโคที่กำลังเดินไปโรงฆ่าสัตว์ ก้าวแต่ละก้าวที่ก้าวไปหาโรงฆ่าสัตว์ก็ใกล้ความตายเข้าไปเรื่อย วันคืนของเราที่ผ่านไปผ่านไปชีวิตของเราก็เหลือน้อยลงน้อยลง นั้นความตายก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ไหม มีครั้งหนึ่งอาตมาช่วงนั้นบวชใหม่ๆนานมาแล้วไปอยู่วัดซึ่งพระเนี่ยส่วนมากจะมีเป็นพระบ้านนอกเนี่ยจะมีเวลาว่างเยอะมากไม่ได้เรียนไม่ได้อะไร เช้าเอนเพลนอน ก็อยู่อย่างนั้นสักแต่ว่าบวช มีอยู่วันหนึ่งไปเจอหนังสือเล่มเก่าๆของนวโกวาท ก็หยิบมาอ่านแต่เขาไม่ได้สนใจเรื่องศาสนาเลยนะโยม ไม่สนใจเลยว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร ก็ไปหยิบหนังสือนวโกวาทมาอ่าน อ่านไปอ่านไปรู้สึกทึ่งในสติปัญญาของพระพุทธเจ้า ว่าทำไมท่านสอนดีขนาดนี้มีเหตุมีผลทุกอย่างสอนกระทั่งหน้าที่ของลูกที่ควรทำอย่างไรกับพ่อแม่หน้าที่ของพ่อแม่ควรทำอย่างไรกับลูกสอนมาหมดทุกอย่างเลย ถ้าอยากรวยควรทำอย่างไรท่านสอนหมดเลยสอนตั้งแต่ เริ่มต้นจากชีวิตของฆราวาสมาเลย สอนมาเรื่อยมาเรื่อยและไปเจอธรรมะอยู่บทหนึ่งที่สะกิดใจมากที่สุด เรียกว่าอภิณหปัจจเวก สะกิดใจมากโยม ท่านบอกว่าเพิ่งพิจารณาหนึ่งตอนนั้นรู้เพียงแค่หัวข้อธรรมนะในนั้นในหนังสือนวโกวาทไม่ได้อธิบายอะไรเลย ท่านบอกว่าจงพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ อาตมาก็นั่งคิดเนี่ยคิดมันว่างมากไม่รู้จะทำอะไรก็คิดไปคิดมาคิดถึงว่าเราจะต้องแก่ รู้สึกใจคอไม่ดีเลย คิดต่อไปนี้ท่านก็บอกคิดต่อไปอีกพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาโอ้โหยิ่งห่อเหี่ยวไปใหญ่เลยคราวนี้ พิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้องมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ใช่ที่ไม่คิดอาตมาพูดข้ามไปนะ ความชรานี่มันไม่ได้นำเราไปหาความตายโดยทีแรกเนี่ย มันนำเราไปหาความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ว่ากายนี่มีทุกข์มากเลยเป็นรังแห่งโรคเลย โรคมากมายอาศัยเกิดอยู่ในร่างกายนี้ นะท่านก็บอกพิจารณาเนืองๆว่าเรา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจาก ของรักของชอบใจ พอถึงตรงนี้อาตมาน้ำตาไหลเลย นึกถึงว่าตอนนั้นเรารักใครมากที่สุด รักพ่อรักแม่ รักน้อง ก็เกิดความรู้สึก ใจคอไม่ดี รู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องพลัดพรากจากบุคคลเหล่านี้ รู้สึกใจคอไม่ดีมากๆเลย แล้วท่านก็พิจารณาต่อไปอีกว่าเราทำดีจะได้ดีเราทำชั่วจะได้ชั่วเหล่านี้เป็นต้น ก็เลยเห็นว่า เราควรที่จะทำความดีให้มากๆนั้นไฟ เหล่านี้คือความแก่ ความเจ็บความตายเผาเราอยู่ตลอด ถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงให้เราพิจารณาความแก่ ในเมื่อความแก่มันไม่ดีเลย มันเป็นทุกข์ เพราะอะไรพระพุทธเจ้าถึงให้พิจารณา พระพุทธเจ้าบอกดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้ที่สตรีและคฤหัสถ์ สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายนะ มีความมัวเมาอยู่ มัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาว ซึ่งจะเป็นเหตุให้เรา ไปประพฤติสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาใจ นะจุดประสงค์ที่ให้ท่านพิจารณาความแก่ก็เพื่อให้ละความมัวเมา มัวเมาในวัยว่าเราเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เฮ้ยเรายังไม่แก่ เรายังสามารถที่จะท่องเที่ยวไปในโลกนี้ได้อีกเยอะได้อีกนาน นี่นะเรียกว่าความมัวเมา เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์ตรงนี้พระพุทธเจ้าเลยให้เราพิจารณาความแก่พิจารณาบ่อยๆเนืองๆไม่ใช่นานๆทีคิดนะโยมถ้านานๆทีคิดนี่ มันไม่เท่าไหร่โยมจิตใจไม่ค่อยห่อเหี่ยว พิจารณาบ่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ก็จะบรรเทาหรือว่าลดละ ความมัวเมา ในความเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ เมื่อละความมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ ก็จะไม่ประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจความมัวเมากับความประมาทเหมือนกันไหมโยม คนสงสัยตอนเป็นฆราวาสก็เคยถามเพื่อนกัน คุณตุ๋ยคุณเต้ย ตอนนั้นยังไม่ได้บวชก็นั่งถามกัน ว่าความมัวเมากับความประมาทเหมือนกันหรือว่าต่างกันตรงไหน จริงๆแล้วเขามีความเหมือนและความต่าง ความเหมือนก็คือเขาเป็นอกุศลจิตเหมือนกัน ความต่างคือความมัวเมาก็คือความถือตัวนั่นเอง เป็นชื่อของมานะ ความถือตัวถือตัวว่าฉันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ฉันยังไม่แก่ฉันยังมีอายุยืนยาว ฉันรวยฉันจนฉันอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาเนี่ยเป็นชื่อของมานะทั้งนั้น เป็นความมัวเมาและความประมาทเนี่ย ต่างจากความมัวเมาตรงไหน ความประมาทก็คือการอยู่ปราศจากสตินั่นเอง ปล่อยจิตคือท่านบอกว่าความประมาทเป็นไฉน ก็คือการปล่อยจิตปล่อยใจให้ไหลไปในกามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่ารักที่น่าพอใจน่าปรารถนาชวนให้รัก พาใจให้ใคร่อะไรประมาณนั้นทำใจให้ลุ่มหลงนะ นั่นแหละอย่างปล่อยจิตปล่อยใจไปให้ไหลไปกับกามคุณ การกระทำโดยไม่ติดต่อการทอดทิ้งจุละ การทอดทิ้งฉันทะในการเจริญกุศล ซึ่งท่านอุปมาความประมาทนี่เหมือนกับ ตัวกิ้งก่า ทำไมท่านถึงอุปมาอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่ากิ้งก่าเนี่ยมันวิ่งแล้วมันก็หยุดวิ่งแล้วมันก็หยุดมันไม่ติดต่อกัน เคยเห็นไหมป้านอม เคยเห็นเนาะนั่นแหละความประมาทท่านอุปมาอย่างนั้นเหมือนกับตัวกิ้งก่าที่วิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดคือเราทำกุศลไม่ต่อเนื่อง การทำกุศลนี่เราต้องทำให้ต่อเนื่องทำไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอยู่อย่างเดียวนะโยม คือทำให้มีโอกาสให้ทานเราก็ให้ทานมีโอกาสให้ศีลมีโอกาสรักษาศีลเราก็รักษาศีล มีโอกาสเจริญภาวนาเราก็เจริญภาวนาอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่สันโดษ ไม่สันโดษในการเจริญกุศลธรรม อ้าวอาตมานี่รู้สึกว่าพูดได้หน่อยเดียวเองโยมมันก็จะหมดเวลาแล้ว โอ้โหตั้งใจเตรียมข้อมูลมาเต็มที่เลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอน โอ้เพิ่งพูดได้ยังไม่ไปถึงไหนเลย นั่นนะ เพราะเมื่อเราถูกความแก่ความชราความพวกนี้แผดเผาอยู่ ไม่ควรที่จะประมาทคือไอ้ความร่าเริงบันเทิงอะไรกันหนอที่พระพุทธเจ้าทำเราไม่ควรประมาทมัวเมาอยู่ นะ ควรแสวงหาประทีปอันความมืดปกคลุมแล้วเนี่ยคือความมืดตัวนั้นคืออวิชชา ความไม่รู้ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ไม่รู้ ธรรมที่ดับทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมที่ดับทุกข์ นี่คือเรียกอวิชชา ปิดบังเราไว้แล้วทำอย่างไรอวิชชาจะหายไป ท่านก็ให้ทำเหมือนแสงประทีปแสวงหาแสงประทีปแสงประทีปในที่นี้ก็คือปัญญา ปัญญานัตติปัญญาปรมาอาภาเลยนะ ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกไม่มีแสงสว่างอันใดที่จะเสมอด้วยปัญญาแม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ไม่สว่างเท่าปัญญา เพราะว่าปัญญานี้ดวงอาทิตย์สามารถส่งแสงสว่างได้แค่ปัจจุบัน แต่ปัญญานี้สามารถรู้ได้หมด อย่างปัญญาของพระพุทธเจ้ารู้ได้กระทั่งโลกนี้รู้ทั้งโลกหน้ารู้ ไปทั่วจักรวาล ไปได้หมดเลย ฉะนั้นปัญญา เราจึงควรแสวงหาจะแสวงหาอย่างไรปัญญาอยู่ดีๆปัญญาจะมาไหม อยู่ดีๆปัญญาไม่มาเราต้องหาด้วยวิธีการอย่างไร หนึ่งคบสัตบุรุษ มีพุทธเจ้าเป็นต้นสองฟังธรรม สามโยนิโสมนสิการฟังแล้วใส่ใจโดยอุบายอันแยบคาย สี่ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะ นี่ยังเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เราฟังธรรมแล้วเราไม่เอาไปปฏิบัติมันก็ยังไม่เกิดนะโยม ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะเกิดประโยชน์ ก็ต่อเมื่อเรานำไปปฏิบัติน้อมเข้ามาใส่ตัวไม่ใช่น้อมออกนอกตัวนะ น้อมเข้ามาใส่ตัวคือน้อมมาปฏิบัติ ถ้าเราฟังเฉยๆฟังแล้วก็ผ่านฟังแล้วก็ผ่านรู้ธรรมะเฉยๆ ท่านก็อุปมาเหมือน ดอกไม้ ดอกไม้งาม สีสวย แต่ไร้ซึ่งกลิ่นหอม นั่น รู้หมดธรรมะรู้หมดเลยแต่ไม่ได้เอาไปปฏิบัติ อารโยมอาตมาคิดว่าคงจะพูดได้แค่นี้ สมควรแก่เวลาเนาะ เตรียมข้อมูลมาเยอะเหมือนกันนะโยมนะ ขอให้พระ ขอโอกาสพระเถระ นำให้พรโยมเลยครับ
โยมตั้ง